สวัสดีสังคม วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวสิงคโปร์ 5 วัน 4 คืน ขอย้อนกลับไป 2 วันที่แล้วก่อน ดูซิว่าเตรียมตัวอะไรบ้าง เริ่มจากอะไรดีล่ะ 2 วันก่อนบินขึ้นเครื่อง เราก็ต้องเตรียมเอกสาร สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ SG Card หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือบัตรเข้าประเทศของสิงคโปร์นั่นเอง แล้วก็ต้องเตรียมวัคซีนพาสปอร์ต เราทำออนไลน์ไว้แล้วตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน จากนั้นวันที่ 26 เราก็มารับที่โรงพยาบาลขอนแก่น
มารับวัคซีนพาสปอร์ตค่ะ
มารับช่องนี้เลยทุกคน ลักษณะก็จะเป็นสีส้มๆ เหลืองๆ แบบนี้เลย ไว้ยื่นให้ตม.ที่ไทยและตม.ที่สิงคโปร์ดู จากนั้นก็มาซักผ้าซักใจ แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าเราต้องเตรียมใบจองโรงแรมแล้วก็ตั๋วไปกลับ เผื่อตม.ถามหาด้วยทุกคน อย่าลืมปริ้นไปนะ 27 เมษาแหละ ตื่นมาก็เที่ยงเลย เอกสารพร้อม เหลือแต่เก็บของนี่แหละ กระเป๋ามา ทำความสะอาดซะหน่อย ไม่ได้ใช้ซะนานเลย ในที่สุดก็ได้ออกไปต่างประเทศสักที เสื้อผ้าเนี่ยเจียวไปทั้งหมด 6 ชุด ชุดนอนเอาแค่ 2 ชุดพอ แต่ชุดถ่ายรูปอะต้องซ้ำไม่ได้นะเนี่ย เปลี่ยนมันทุกวันเลย ใครที่กำลังจะไปนะคะ ขอแนะนำว่าเสื้อผ้าต้องใส่สบาย เดินสะดวก รองเท้าเนี่ยเน้นเบาไว้ก่อนเลย จีไปเนี่ยรองเท้ากัดเอ็นร้อยหวายเลือดซิบเลยทุกคน เอ๊ะ แล้วรู้ได้ไงเนี่ยว่าเลือดซิบเอ็นร้อยหวายยังไม่ได้ไปสักหน่อย หลงสปอยซะแหละ แฮ่ อย่าลืมซื้อน้ำหนักกระเป๋าด้วยนะ ของจีซื้อไปกับ 25 กิโลเลย แล้วก็สำหรับกระเป๋าเดินทางแนะนำว่าขอแบบเคลื่อนย้ายสะดวกยกสบายนะทุกคน เพราะเราต้องเดินไกลมาก 28 เมษาและต้องเดินทาง 9 โมง เพื่อนนัด 6 โมงครึ่ง ตอนนี้ตี 5 ท้องฟ้ากำลังจะสว่างแล้ว รีบเก็บต่อเลยจ้ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน ที่ขาดไม่ได้ทริปนี้เลยก็คือเงินจ้ะ แลกไปเลยทั้งหมด 200 ดอล 5 วัน พร้อมแล้วไปกัน ตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย ลงลิฟต์ไปเลยจ้า ตื้อดึง ถึงสนามบินขอนแก่นเรียบร้อย ต้องถ่ายรูปกับกระจกด้วย เดี๋ยวเขาว่ามาไม่ถึง
นี่ค่ะเพื่อนร่วมทริปค่ะ
กินข้าวเพิ่มพลังก่อนเดินทางแล้วกัน เดี๋ยวจะหิวหน่อย น่าจะต้องวิ่งอีกไกลเลย ใช้เพื่อนเช็คอินไปอีก ปะ เข้าเกตกัน ชนตึ้ง ทำคอนเทนต์หนึ่ง บูมแมลงอีกหนึ่ง แล้วก็ถึงแล้วจ้า สุวรรณภูมิ ก็ไปเอากระเป๋าที่เราโหลดกันจากสายสะพาน เอ้ย สะพาย เอ้ย สะพาน ถูกแล้ว แถมแถมได้มาเรียบร้อย ก็ใช้เพื่อนเหมือนเดิมจ้ะ ทริปนี้สบายเฟอร์ จากนั้นเราก็มาโหลดกระเป๋ากันนะคะ ใช้แค่วัคซีนพาสปอร์ตกับพาสปอร์ตเลย เพราะว่าจีเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายมากค่ะ แล้วเราก็เข้าไปไหน ไปนี่เลยจ้ะ ไปตรวจพาสปอร์ตเพื่อที่จะเข้าไปรอที่ gate พอเข้ามาปุ๊บ ก็เจอนี่เลย signature ต้องถ่ายรูปไปให้แม่ดูแล้วหนึ่ง แล้วก็บูมแมลงไปอีกหนึ่ง ไปรอขึ้นเครื่องกันค่ะ เครื่องที่จีขึ้นก็คือ Singapore Airlines นะทุกคน น่าจะเป็นเครื่องนี้เลย มารีวิวกัน สิ่งที่เขาแจกก่อนขึ้นเครื่องก็คือมีหูฟังแล้วก็ ทิชชู่เปียกไว้สำหรับทำความสะอาดและยังไม่พอนะจ๊ะ นี่ทีวีให้ดูหนังด้วยทดลองสักหน่อยไม่เคย ยังไม่พอชาร์จแบตได้อีก ก็เสียบไปเลยจ้ะ ลองซิลองซิ Movies ไปหนึ่ง มีเรื่องอะไรบ้าง กดเล่นไปเลย มีเกมด้วย ลอง start สิ Loading loading ทำไมถึง loading นะ ทำท่าดูหนังเหมือนแบบชีวิตนี้ต้องการ entertainment ทั้งที่แบบไม่ได้ต้องการจะดูเลยจ้ะ แค่อยากดูว่ามันทำยังไง กดนู่นกดนี่ ทั้งที่ยังอยู่สุวรรณภูมิอยู่ ตื่นเต้นเกิน เครื่องแบบเครื่องอันนี้คือเครื่องใหญ่มากทุกคน มีถึงแถว F เลย มี Wi-Fi on board ด้วยจ้า แล้วก็มี map ด้วยว่าเราถึงไหนอะไรยังไง อีกกี่ชั่วโมง อีกกี่นาทีถึง บอกหมด พนักงานก็มาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร อันนั้นเหมือนจะเป็นไวน์หรือเปล่าก็ไม่รู้ มีโค้กน้ำส้มกาแฟน้ำชาเขาก็ถามจ้ะ จะเอาอะไรจ้ะหนู จากนั้นพี่แอร์สาวก็มาเสิร์ฟอาหารนะคะ มีให้เลือก2อย่างก็คือ beef and chicken เราก็จะเอา beef มาเลยทุกคน มันก็น่าคล้ายๆแกงกะหรี่อยู่นะเนี่ย แต่รสชาติก็คือเนื้อสตูนั่นเองสตู เอามาลองกินจ้ะตอนเปิดนี่ก็คือ เปื้อนหมดอะไรใดๆก็คือเปื้อนดูหน้าซิ แซ่บเป่าหน่อยแซ่บ แซ่บละมังไม่รู้สิก็ถูกปากอยู่นะ หลังจากนั่งเครื่องไป1ชั่วโมง45นาที เครื่องก็ลงจอดแล้วจ้า ดูปีกเครื่องบินตอนลงจอดสิ นี่ถึงแล้วชางงีแอร์พอร์ต ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ เย้